ดูสิดูโน่นสิ สุริสี กำลังยอแสง เหลือ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
งสลับแดง
หนาวปีนี้ผมขึ้นมาที่ฝาง ขึ้นมาหาคุณประยูรผลพิพัฒน์พงศ์นะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนส้มทรายทอง ที่ท่านได้เคยชมในรายการครอบจักรวาลมาแล้ว ว่าเป็นสวนส้มที่ใหญ่ที่สุดใน อำเภอฝาง นะฮะ แล้วก็ยังเรื่อยไปจนถึงแม่อายมีไหมครับ
มีครับ
อ่าที่แม่อายก็ยังมีนะครับ นอกจากนี้ ท่านก็ยังเป็นเจ้าของ โรงงาน ที่ผลิต พวกถั่วแขก ถั่วแระ
ตัวแรก ครับ
แล้วก็ผลไม้หลายต่อหลายอย่างที่เป็น ของสำหรับแช่แข็ง
ครับ
ส่งออกไปข้างนอก ซึ่งท่านก็ได้ชมแล้วในรายการครอบจักรวาลนี้นะครับ ในวันนี้ผมขึ้นมาเพื่อจะฟื้นความหลังและดูความเปลี่ยนแปลงว่า ปีนี้เป็นยังไง ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งอะไรบ้างหรือเปล่า แต่เท่าที่มองมองดูนี่ ผมเห็น ส้มนี่แน่นไปหมดเลยทีเดียว แล้วไอ้ที่มาคราวก่อนนี้ที่กำลังเพิ่งปลูก ตั้งแต่เริ่มต้นปีแรกปีนี้ปีที่สองก็ ยืนต้น เป็นพุ่มสวยงามขึ้นมาเลย
ครับ
ปีนี้เป็นไงครับได้ได้กระทบ
เออ ครับ
ผลแรงบ้างเปล่า
จริงๆแล้วกระทบครับ
เหรอฮะ
ครับแม้กระทั่งทางสวนเนี่ยมีระบบสปริงเกอร์
ฮะ
นะฮะมินิสปริงเกอร์ทั้งหมดเลย แล้วก็แม่น้ำไม่เคยขาด
น้ำก็ไม่ขาด
ครับแล้วแต่ว่าก็กระทบทางทางด้าน เอลนีโญครับ
ผลผลิต อ๋ออ๋อ
ที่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 ผ่านมา
ฮะ
ฉะนั้นทำให้ที่ที่สวนนี้ก็ ลดลงฮะลดลง ถ้าหากว่าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วปกติแล้วมันจะต้องเป็นเทรนที่ขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นปีที่แปด
อ่า
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากถูกกระทบตรงนี้ปีนี้ถ้าหากว่าเปรียบเทียบแล้วก็อยู่ตรงที่ลดลงไปประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ยินมาว่าทางเมืองจีนก็เหมือนกัน
ครับเช่นกันครับแม้กระทั่งจีนก็จะก็ลดลงไปประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
โอ้
ครับ
นี่แสดงว่าผลกระทบนี่มีมาก แต่สำหรับในฤดูนี้
ครับ
ดีมากนะฮะ
สำหรับในฤดูนี้ถ้าหากว่าพูดถึง ปริมาณนะฮะ
ฮะ
ก็ก็จะน้อยกว่าปีที่แล้วบ้างแต่ถ้าหากว่าพูดถึงเทรนที่ขึ้นแล้วมันจะต้องลดลงไปประมาณ
ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเห็นโอ้โห
ครับ
แน่นไปหมดเลยทีเดียว
ครับครับ
ผมถึงบอกกันมา เสมอบอกว่าไม่ต้องไปดูสวนส้มที่แคลิฟอร์เนีย มาดูที่ฝางแคลิฟอร์เนียนี่ก็เหมือนกันเลยทีเดียว
ครับ
โดยเฉพาะที่สวนส้มสายทองเนี่ยนะครับ ที่นี่เรายัง ผลิตส้ม สามพันธุ์ด้วยกัน
สามสายพันธุ์ครับคือ
สามสายพันธุ์เริ่มด้วยฟรีมอง
ครับ ฟีมองฮะฟีมองเป็นพันธุ์เบา
ฮะ ครับ
นะฮะเราจะเก็บเกี่ยวฟีมองนี่ก็ประมาณเดือนต้นเดือนตุลา นะฮะตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานี้ก็ยังเหลือบ้าง แต่ก็คาบเกี่ยวกันระหว่างธันวานี้เราก็ผลิตตัวสายน้ำผึ้ง นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ตัวผิวทอง
เดิมเดิมเอาผิวทองมาก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
สามสายสามสายพันธุ์ เอ่อผิวทองเนี่ยเป็นเป็นจริงๆผิวทองคือเป็นเอ่อพันธุ์ที่พื้นเมืองที่นี่พื้นเมืองจากทางทางรังสิต
จากบางมดนะฮะ
ก็แล้วจากบางมดฮะ
ส้มบางมดนั่นแหละครับแต่ที่นี่มัน
ครับ ครับ
ผิวมันสวย เพราะว่าอากาศมันดี ก็ไม่มีไอ้ขี้แมงวันอะไรที่มันเป็นด่างๆดำๆอย่างที่คนโบราณบอกว่าถ้าบางมดแท้ต้องมีขี้แมงวันให้เต็ม
เป็นกลางครับ ครับ ครับ
มันถึงจะหวานแต่ถ้ามาทางนี้ผิวมันออกเป็นผิวทอง
ครับ ครับ
คุณประยูรก็เลยตั้งชื่อว่าส้มผิวทอง
ใช่ครับ
ภาษาฝรั่งเรียกว่าอะไร
เอ่อจริงๆแล้วตัวนี้เราเรียกว่าเอ่อ
อะ
Easy Peel Tangerine นะฮะแล้วฮะ
อ่า
ครับ แล้วเราตั้งชื่อให้คือเราตั้งชื่อให้อ่าผิวทอง ยี่สิบสี่ เค ฮะ
นั่นแหละ
ครับ
โอ้ทอง ยี่สิบสี่เคเลยนะครับ
ครับยี่สิบสี่ เค ครับ
โอ้โห
ครับผิวทอง ยี่สิบสี่ เค ครับ
โอ้เท่ากับหัวมขัดนี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่างส้ม สายน้ำผึ้งเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งชื่อภาษาฝรั่งว่าฮันนี่
เอ่อของเราใช้ใช้ trademark ของเราคือ Honey Queen ครับ
ฮันนี่ควีนครับ
Honey Queen ครับครับ
เวลานี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าไอ้แพคเกจจิ้งต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่ามีการคัดตามขั้นตอนตามขนาด แล้วก็จะเอาส่งออกไปจำหน่ายตามขนาด
ครับ ใช่ครับ
ไอ้อย่างที่มีถุงก็มีใช่ไหมครับ
เอ่อมีถุงก็มีครับมีถุงเนื่องจากว่าเป็นไซส์ไซส์เล็กนะฮะไซส์เล็กที่สุด
อ๋อ
เราก็ใส่เป็นถุงถุงละหนึ่งกิโล
อืม
นะครับ
คือถ้าคนเงินน้อยเบี้ยน้อยซื้ออย่างถุงก็ได้
ครับแต่จริงๆแล้วคุณภาพเหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ขนาดเท่านั้นนะฮะเล็กลงไปหน่อยหนึ่ง
ครับคุณภาพเหมือนกัน เพียงแต่แตกต่าง ครับ
เพราะว่าเรามีเครื่องจักรในการคัด
ใช่ครับ
คือ ขนาดนี้ เครื่องจักรเขาจะคัดออกมาเลยถ้าโต ก็เอาไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
เพราะนั้นมันจะสม่ำเสมอกันแทนที่จะมาคัดด้วยมือคัดด้วยตา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้นี่เราใช้เครื่องจักรที่บอกขนาดเอาไว้เลยว่า
ครับ
ถ้ามันได้ขนาดนี้ถึงจะคัดออกมา
แต่ต้องเป็นไซส์นี้ครับ
ต้องอย่างนี้ครับ
ครับ
ปีนี้ก็ จะหมดฤดูก็ราวๆเดือนกุมภา
เอ่อกุมภาปลายปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนาครับ
สำหรับ
สำหรับตัวฮันนี่ควีนฮะ
ตัวสาย
สายน้ำผึ้งเนี่ยครับ
สายน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ครับ
พวกการตลาดในการที่ส่งออกไปเดี๋ยวนี้มีออกไปนอกไหมครับ
ส่งต่างประเทศเนื่องจากว่าจำนวนของเรายังไม่มากนะฮะ ฉะนั้นปัจจุบันนี้ยังขายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ นะฮะแต่มีส่วนหนึ่งที่ออกไปต่างประเทศเช่นกันนะฮะอย่างที่ไปฮ่องกงไปมาเลไปสิงคโปร์นะฮะมีไปแต่เป็นจำนวนยังไม่มากพอ
แต่เราคัดอย่างขนาดใหญ่
ส่วนมากทางต่างประเทศเนี่ยทางอย่างซีสิงคโปร์กับฮ่องกงนี้ชอบขนาดใหญ่
ฮะ ชอบขนาดใหญ่
ชอบชอบขนาดใหญ่
เพราะนั้นเอาขนาดใหญ่ไปเลย
ขนาดใหญ่ไปที่ต่างประเทศ
นะ
ตรงกลางกับตรงที่ไซส์เล็กเนี่ยขายภายในประเทศ
นะ
ครับ
ก็มีคนถามเหมือนกันนะครับว่า ทำไมรู้สึกมันผิวมันสวยงามเหลือเกิน ท่านก็คงจะเห็นว่ามีการเคลือบแว็กซ์
ใช่ครับ
เคลือบแว็กซ์นี่มีประโยชน์สองอย่าง
ครับ
อย่างหนึ่ง
เอ่ออย่างหนึ่งคือการให้การความการระเหย
กัน
ของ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 ส้มเพื่อที่จะรักษาส้มให้อยู่ในคุณภาพ
อ่า อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสวยงามดูแล้วน่าน่าน่าชวนชวนที่ชวนให้ทาน
คือ
ครับ
ก็มองดูก็แล้วกันครับ
ครับ
พอซื้อมานี้ รับรองคุณภาพนี้ยังเหมือนเดิม อย่างส้มที่อื่นที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ย
ครับ
บางทีพอซื้อมาแล้วหัวมันเป็นจุกขาวๆ
ครับคือคือฟ้าม
มันฟ้าม
ครับมันฟ้ามครับ
บางที ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยฮะหนึ่งหีบเนี่ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลย
ครับ ฉะนั้นอันที่ของทางบริษัทนะฮะโดยเฉพาะ Honey Queen เนี่ยฮะ
ฮะ
รับประกันได้ครับคือจะไม่จะมองเอ่อเอ่อผู้บริโภคเนี่ยจะไม่เห็นตัวฟ้ามแน่นอน นะฮะถ้ามีสมมุติจะมีบ้าง
ฮะ
ก็คือเราคัดออกเพราะเราใช้วิธีมีมีเทคนิคที่คัดออก
อ่า
ครับฉะนั้นผู้มั่นใจผู้บริโภคเนี่ยซื้อ Honey Queen ไปเนี่ยจะไม่ไม่เจอฟ้าม
อ้าวครับ
ครับ ครับ
ท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับถ้าปีกลายนี้ ท่านได้ดูสวนส้มแห่งนี้มาแล้วปีนี้ท่านก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ดูสีสันต่างๆนานาที่สุดลูกหูลูกตาเหมาะที่จะเข้ามา ดูด้วยตาของตัวเองแต่รู้สึกว่า
ครับ
ที่นี่ไม่ไม่ค่อยเปิดใช่ไหม
ครับทั่วไปเรายังไม่เปิดนะฮะคือสำหรับอย่างที่
ฮะ
tourist มาขอเราก็ยังไม่เปิด นอกจากเพื่อนฝูงนะฮะแล้วก็ญาติพี่น้อง
ฮะ
สนิทสนิทกันเนี่ยนะฮะเรายินดีฮะยินดีครับครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องดู ทางโทรทัศน์ไปก่อนนะครับ จนกว่าอีกหน่อยหนึ่งอาจจะเป็น รีสอร์ทสวนส้มทรายทองขึ้นมาก็คงจะได้มีสถานที่บริเวณหนึ่งซึ่งจะให้เข้าไปอยู่
ครับผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยฮะคือหลังจากที่เราพร้อมทุกอย่างแล้ว
อ่า
ผมก็คงจะเอ่อเรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญเอ่อเอ่อเพื่อนฝูงทั่วๆไป
ฮะ ครับ
นะฮะว่าใครมีความสนใจที่จะมาชมสวนส้มก็ก็ยินดีนะฮะอนาคตผมคิดว่าเราก็ต้องต้องเปิดครับ
ครับ ก็ให้แสดงความจำนงมาแต่ตอนนี้ยังไม่ไม่ถึงนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกมาเพราะว่ายังยังเก็บเอาไว้อยู่ ในวันนี้ผมก็จะขอ พาท่านไปดูสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่แดงสดเลยนะครับ นี่เราดูสีแสดสีส้ม
ครับ
เรียบร้อยแล้วจนลานตาประเดี๋ยวไปเอาบาดตาสีแดงๆของสตรอเบอรี่บ้างครับ
ก็สลับซับซ้อนตอนจะลับเหลี่ยมผู้พา ลม พัด สะบัดช่อจำปีจำป่า หอมกลิ่นบุพา ลม
ผมจาก
พาพัดมาร้อนร้อ
สวนส้ม ก็ตรงมาที่ท่าตอนริมแม่น้ำกก ท่านคงจะคุ้นๆสถานที่แห่งนี้ดีอยู่แล้วนะครับ
จากฟ้ายังมีอาวร
เพราะว่าเป็นสถานที่ซึ่งคนจะต้อง มารับประทานลิ้นจี่ พักอยู่ที่นี่เด็ดลิ้นจี่อยู่ที่หน้าต่าง แล้วก็ รับประทานยังมีความสุขอย่างที่สุดแต่เมื่อปีกลายนี้ ไอ้เจ้าเอลนิโยอะไรเนี่ยแหละนะครับ มันทำจนกระทั่ง ไม่มีลิ้นจี่ มีแต่จี่ครับคือแป้งจี่ที่เขาปิ้งขาย มันก็เลยไม่มีใครที่จะมา ตอนนี้ หน้าหนาว เราก็มาเที่ยวสวนส้มกันอย่างที่ท่านได้เห็นแล้ว แต่เราก็จะไม่ลืมที่จะต้องมาที่ท่าตอน เพราะว่า หนึ่งปีที่ผ่านไปนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะเลย ได้ยินมาว่า คุณประดลเดช กัลยาณมิตรซึ่งกับคุณฉันทนาซึ่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับ คนหน้าเดิมครับ นี่ก็คนหน้าเดิม ศีรษะก็เดิมครับ <laughs> เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ หวังว่าคงจะจำได้ ได้ยินมาว่าที่เนี่ย มีสตรอเบอรี่ใช่ไหมฮะ
ครับเราปลูกสตรอเบอรี่ครับ
แทนลิ้นจี่หรือยังไง
เอ่อไม่ใช่ครับก็ลิ้นจี่ก็ยังปลูกอยู่นะครับแต่ว่า ตอนที่มันเหมาะที่จะปลูกสตรอเบอรี่เราก็มีปลูกสตรอเบอรี่อยู่ด้วยครับ
ไอ้อย่างนี้ไม่ได้กระทบไอ้เรื่องภัยแล้งหรืออะไรเลย
ไม่ครับอ่าปีนี้สตรอเบอรี่สวยมากครับ
สวยมากนะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยก็อยู่ดูสิ เนี่ยแต่ละลูกแต่ละลูกนี่โอ้โห เนี่ย สวย
เก็บเช้านี้ค่ะ
เก็บเมื่อเช้านี่เองนะฮะ
ค่ะเก็บเมื่อเช้านี้ค่ะ
โอ้ย ปีนี้จะมีไหมลิ้นจี่
เอ่อคิดว่าคงมีครับแต่ว่าทั่วๆไปเนี่ย
ฮะ
คงไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่สวนของเราคิดว่าคงจะมีมีแน่นอนนะครับ ทั่วๆไปนี่มันออกเป็นใบซะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็
แล้วฮะ
ดอกไม่มี
หนาวไม่พอหรือไง หรือไงฮะ
เอ่อมันจังหวะตอนที่
นะ
มันควรจะได้ได้ช่อเนี่ย
ฮะ
ฝนตกครับ ฝนมันตกแล้วก็ทำให้ความชื้นมันมาก
ฮะ
ก็กลายเป็นใบกันไปซะเยอะเลยครับ
งามใบ
ครับ
ช่อไม่ออกเลย
ครับยังไม่ออกครับ
แต่ก็มีบ้าง
ครับแล้วก็ที่ที่เป็นเป็นช่อก็มีนะครับ
แต่เดือนพฤษภานี่ผมว่า ต้องมีลิ้นจี่ ให้มาชมให้มาชิมกันนะ
ครับคาดว่ามีแน่นอนนะครับ
ระหว่างที่ไม่มีลิ้นจี่นี่เราก็มาว่ากันถึงเรื่องนี้ ตอนนี้มันเป็น
ครับว่า
ฤดูกาลของสตรอเบอรี่
ครับ
ที่นี่ทำอะไรบ้างนอกจากสตรอเบอรี่สด อ๋อใส่กล่องใช่ไหมฮะ
ครับ
ใส่กล่อง
ก็
นี่สวยงามนะครับสตรอเบอรี่สด บางคนเขาเรียกอะไรนะ
สตรอเบอรี่
สตอสตอเลบี้
สตรอเบอรี่
มันเป็นยังไงสตอเลบี้ นี่ฮะ มัน
ของสวน
แพ็กเกจิ้งนี่สวยงามสวนแม่งอน
สวนแม่งอนค่ะ
นะฮะ
ครับ
สวนแม่งอน
เชิงดอยอ่างขาง
เชิงดอยอ่างขางเลย
ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ในอำเภอแม่อายนะฮะ
อยู่ฝางครับ
อยู่ฝางค่ะ
อ๋อ
อันนี้สวนนี้เป็นสวนผลไม้ส่งออกดีเด่น
อันนี้
ค่ะ ของทั้งลิ้นจี่แล้วก็ทั้งสตรอเบอรี่
สวนแม่งอนเนี่ยนะฮะอ๋อเอ๊ะเราเคยไปมาแล้วนี่สวนแม่งอน
ค่ะสวนแม่งอนค่ะ
ครับเคยเคยไปถ่ายเรื่องเกี่ยวกับลิ้นจี่นะครับ
ครับเรื่องลิ้นจี่เอาแล้วเรื่องลิ้นจี่พักไว้ก็เพียงแต่จะเรียนให้ทราบว่า <coughs> ปีนี้เดือนพฤษภาคมประมาณกลางเดือนราวๆสิบห้าพฤษภาคม ก็คงจะมีลิ้นจี่ แล้วผมจะ เรียนให้ท่านทราบอีกทีนึง ยังไงยังไงนะครับ ก็จะต้องมาเที่ยวที่นี่ ปีนี้มันปี Amazing Thailand แล้ว ที่ตรงไอ้ท่าตอน River View เนี่ยเป็น Amazing เหมือนกัน
ครับ
เพราะวันนี้ที่ผมมานี่โอ้โหเจ๊กแขกจีนจามสยามภาษาเต็มไปหมดเลย
คน คนมาเยอะครับคนมาเยอะ
แน่น
วันนี้แขกประมาณสองสามร้อยคนนะคะ
ทีเดียวครับ
โอ้โห เห็นว่าอีตอนเอเชียนเกมส์ที่เขาหยุดหยุดกันเนี่ย
แน่นมากค่ะ
ถึงก็เล่นเก้าอี้ดนตรีนะ
ค่ะ
แน่นมากเลยครับ
เดี๋ยวนี้พอคนมาที่นี่ มากินข้าว
ค่ะ
ครับ
อ้าวกินข้าวเราก็ไป
แล้วก็ไปบางคนก็ไปเชียงราย
คนกลับมาก็กินข้าวแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ทั้งไปทั้งกลับก็ต้องมาแวะตรงนี้
ค่ะ เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างเชียงใหม่เชียงรายเชียงรายเชียงใหม่
นั่น ครับ
ค่ะ
ไอ้ ของที่ชวนชิมไว้ ยังมีคนสั่งอยู่เสมอนะฮะ
โอ้ยสั่งมากครับ สั่งมากทีเดียวครับ
พอ พอแขกเข้ามาแขกก็ถามว่ามีอาหารอะไรบ้าง
ฮะ
นี่เราจัดทำเมนูไว้ด้านในของเมนูนี่ก็จะเป็นอาหารเชลชวนชิม
ฮะ อืม
ขาหมูมานโถไก่อบหนังกรอบ
อืม
ผัดผักรวมต้มยำปลาแค่
อ่า อืม
ทะเลจานร้อน
อืม
และก็รู้สึกว่าท่านจะแถมผัดไทยด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดไทยค่ะ
อาไทยด้วย
และน้ำผลไม้สดค่ะ
อ่านี่พัดน้ำผลไม้สดนี่
อย่างนี้ค่ะ
เพิ่ง เป็นไอ้ของที่ออกใหม่ นี่มีน้ำมะม่วงใช่ไหมครับ
นะ ค่ะ
ครับ
คราวก่อนนี่มะม่วงพระมหาชนกเดี๋ยวนี้ได้ผลดี
ได้ผลดีมากครับนี่คือ
อันนี้
น้ำมะม่วงมหาชนก
น้ำมะม่วง ค่ะ
น้ำ
มะม่วง
มะม่วงพระมหาชนกนะครับ
ค่ะ
และอันนู้นล่ะครับน้ำลิ้นจี่
น้ำลิ้นจี่
น้ำลิ้นจี่ครับแล้ว
อ่า
เดิม
ก็น้ำสตรอเบอ
อันนี้
น้ำสตรอเบอ
รี่
อ๋อน้ำสตอ
รี่ ค่ะน้ำสตรอปั่นสดเมื่อกี้นี่ค่ะ
แหม น้ำสตอนะครับ <laughs> เหมาะสำหรับจิ้มน้ำพริกแต่อันนี้น้ำสตรอ
ครับ
ปีนี้ได้ผลดีไหม
ค่อนข้างดีนะครับดูแล้ว น่าชื่นใจครับ ออกออก
อืม
ออกดีแล้วก็คุณภาพดีมาก
เราส่งขายที่ในตลาดที่ไหนที่
ก็ ที่วางแผนไว้ว่าจะขายตามสนามบินใหญ่ๆนะครับ
ที่เชียงราย
ที่เชียงรายแล้วก็คงจะส่งไปกรุงเทพ ภูเก็ต หาดใหญ่
อืม
เชียงใหม่นะครับ
อัน
แล้วคงไปส่งไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเทพหลายๆแห่งนะครับ
เริ่มส่งหรือยังครับ
คงจะเริ่มเริ่มส่งคงจะส่งในพรุ่งนี้แหละครับเริ่มพรุ่งนี้แหละครับ
วันสอง วันสองวันนี้
ฮะฮะฮะ
ครับ
นี่อันนี้ฮะก็เป็นแพคเกจจิ้งที่สวยงามดี นะแต่ถ้าได้สีเสื้ออย่างเสื้อคุณฉันนี่ค่อยชั่วหน่อย นะฮะนี่ อันนี้แหละครับ อันนี้ เราขายยังไง
ขายปลีกก็คงในราวกล่องละหกสิบบาทนะครับกล่องละครึ่งกิโลนะครับ
หกเจ็ดสิบ
กล่องละครึ่งกิโล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่คัต
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็
สวยงามมาก
ปลอดภัยจากสารตกค้าง
อ๋อไม่มี
ครับ
แถบนี้ไม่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 ใช้ ยาฆ่าแมลง
ใช้เราใช้สะเดา
ใช้สะเดาฮะ
ครับ
อ๋อนี่
สะเดากลั่น
พื้นบ้านเลย
ครับผม
สะเดาตำแล้วเอาไปแช่น้ำ
ครับ เดี๋ยวนี้เขากลั่นนะครับกลั่นแล้วก็
ฮะ เดี๋ยวนี้แหละฮะ
กลั่นเป็นขวดมาเหมือนกับยาฝรั่งนี่แหละครับ แล้วก็แต่ว่า
แล้วก็
แล้วก็มาผสม
เอาผสมน้ำ
ค่ะ
ผสมน้ำแล้วก็
แล้วก็ฉีด
แล้วเราก็ฉีด
ฉีดไล่ครับ
นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แต่ผลสุดท้ายเราใช้เทคโนโลยีเข้าไปจับ มันก็เลยออกมา สะดวกกว่าเดิมแทนที่จะใช้ครก
ครับ
ตำข้าวตำกันอย่างแต่ก่อนนี้ แล้วก็ต้องเอาไปแกว่งในตุ่มอะไรเดี๋ยวนี้ใช้กลัดเลยนะฮะ
ครับ
มีบริษัททำ
มีบริษัททำเหมือนกันเหมือนกับของฝรั่งเนี่ยครับ
โอ้นี่ก็เป็น เป็น เรื่องใหม่ทีเดียว ผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะฮะเป็นเรื่องของสตรอเบอรี่ของที่ท่าตอนริเวอร์วิวจากสวนแม่งอน ซึ่งกำลังจะออกสู่ตลาดนะ นี่ก็ครึ่งกิโลหกสิบบาท
ครับ
ถ้าจะมาพักที่นี่ ในระหว่างที่มีสตรอเบอรี่ ท่านก็จะได้รับประทานสตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้ปั่นต่างๆนานา ซึ่ง น้ำมะม่วงน้ำลิ้นจี่น้ำสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นน้ำซึ่งปั่นสดๆเลยทีเดียวนะฮะอย่างที่ท่านได้เห็น นอกจากนี้ พอถึงเดือนพฤษภาคม ผมจะเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่ง ว่าลิ้นจี่ปีนี้ยังไงยังไงจะมีให้ท่านได้เชยชม เพราะมีอยู่มากมายหลายคนเหลือเกิน